ครับผมวันนี้เราก็มาติดตั้งสระน้ำนะครับที่เพชรบุรีนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งตั้งแต่เสร็จแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาสอนลูกค้าเรื่องการการระบบเครื่องกรองการปรับค่าน้ำนะครับ อันนี้เราก็สอนลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตอนน้ำเต็มให้ดูนะครับ มาดูกันเลยครับ วันนี้เราก็รันระบบเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีน้องเล่นน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นสระรุ่น สิบหก ฟุตนะครับ เราติดตั้งเสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ตัวนี้จะเป็น สิบหก ฟุต อัปเกรดเครื่องกรองนะครับ จะเป็นเครื่องกรอง ทรายแปลงเกลือนะครับ อันนี้จะอัปเกรดเครื่องกรองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ที่บ้านลูกค้ากันนะครับวิวของบ้านลูกค้านี่จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ของลูกค้านะครับ อากาศก็จะ ลมพัดเย็นสบายหน่อยนะครับ วันนี้เราก็ มีน้องเล่นน้ำอยู่นะครับน้อง ครับผมวันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผม